บันทึกจากผู้เขียนถึงผู้อ่าน พอเขียนถึงตอนนี้นะครับคุณผู้อ่าน มิสเตอร์เอฟ สกอตต์ ฟิตเจอรัล ก็เข้ามาในห้องของผู้เขียนพอดี คือมันเป็นยามบ่ายของวันหนึ่งนะครับและหลังจากเขาเดินไปเดินมาอยู่สักครู่หนึ่งแล้วเขาก็นั่งลงอย่างทันทีทันควันลงบนเตาผิงและไม่อาจจะวงเล็บหรือไม่สามารถที่จะ กันแน่ครับคุณผู้อ่าน ลุกขึ้น มา ได้และปล่อยให้ไฟไหม้ อย่างอื่นซึ่งจะทำให้ห้องอบอุ่นขึ้นมาได้อย่างที่ควรจะเป็นผมทราบดีครับคุณผู้อ่านว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างนี้ผมไม่ได้ทำให้มันปรากฏอยู่ในเรื่องหรอก แต่ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละมันเกิดขึ้นจริงๆครับและคิดดูสิครับว่ามันมีความเช่นใดต่อคนอย่างคุณและผมซึ่งกำลังเล่นเกมทางวรรณกรรมกันอยู่ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องตอนนี้ไม่ดีเท่าไหร่ เท่าที่คุณควรจะ เป็นแล้วนะ ก็ขอให้จดจำไว้นะครับคุณผู้อ่าน ว่าวันแล้ววันเล่าตลอดทั่วสากลโลกอันไพศาลนั้นไอ้สิ่งทำนองนี้เกิดขึ้นเปอะไปหมดละครับ มันจำเป็นครับที่ผม เห็นจะต้องกล่าวเพิ่มเติมว่าตัวผมเองมีความเคารพในมิสเตอร์ฟิตเจอรัลมาก และให้คนอื่นๆน่ะโจมตีเขาไปเถอะแต่ผมจะเป็นคนแรกที่ จะ ลุกขึ้นมาปกป้องเขาและนี่ก็รวมถึงตัวคุณด้วยแหละคุณผู้อ่าน แม้ว่าผมจะเกลียดการพูดออกมาทื่อๆอย่างนี้ก็ตามที ซึ่งอาจทำลายความสัมพันธ์อันดีของเราเสีย ปล.ถึงผู้อ่าน เมื่อผมอ่านบทที่แล้วนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้อ่านก็ปรากฏว่า มันดูเหมือนจะไม่แย่เท่าไหร่ คุณอาจจะชอบมันก็ได้นะครับ ผมหวังว่าคุณคงจะชอบมัน และถ้าหากว่าคุณชอบมันนะครับคุณผู้อ่าน และชอบส่วนที่เหลืออื่นๆของเรื่องนี้ด้วยแล้วก็คุณช่วยบอกเพื่อนๆของคุณด้วยได้ไหมครับเพื่อจะให้พวกเขาซื้อหนังสือเล่มนี้ ด้วยเหมือนอย่างที่คุณได้ซื้อมาแล้ว ผมได้ส่วนแบ่งจากการขายเพียงแค่เล่มละ20เซนต์เองนะครับ และแม้ว่าทุกวันนี้เงิน20เซนต์นี้น่ะก็ไม่ได้มีค่ามากมาย นักก็ตามทีแต่ถึงอย่างไรมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นล่ะครับ ถ้าหากหนังสือขายได้ถึง 2,000-3,000 เล่ม มันคงจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าหากทุกๆคนชอบอ่านหนังสือเล่มนี้เหมือนที่คุณชอบและฟังนะครับคุณผู้อ่านผมหมายความตามที่ผมพูดทุกประการเลยนะครับ เมื่อผมบอกว่าผมยินดีมากที่จะอ่านอะไรก็ตามที่คุณเขียนมาผมไม่ได้พูดไป อย่างนั้นเองนะครับ เขียนอะไรก็เอามาอ่านกันบ้างสิครับแล้ว และ เราจะได้อ่านมันด้วยกันและถ้าหากคุณไม่ว่าอะไรผม จะได้ทำการแก้ไขเล็กๆน้อยๆ ให้ไงครับ ผมไม่ได้คิดว่าจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรนะครับ แต่ถ้าหากคุณเห็นว่าหนังสือเล่มนี้ยังไม่ดีตรงไหนๆก็เขียนไปหาโจนาธานเคฟที่ออฟฟิศได้นะครับ คนนี้น่ะเขาจะแก้ไขข้อเขียนของคุณให้เองหรือถ้าหากว่าคุณไม่รังเกียจผมแก้ไขให้เองก็ได้ครับ คุณก็คงทราบดีนะครับคุณผู้อ่านว่าผมรู้สึกต่อคุณอย่างไรคุณคงไม่โกรธนะครับที่ผม พูดถึงอะไรๆที่ไม่ค่อยดีถึง มิสเตอร์ ฟิชเชอ รัน นั้นน่ะ มิสเตอร์ฟิชเชอร์รันจากไปแล้วและ มิสเตอร์ดอทพลัสซอสก็จากอังกฤษแล้ว และผมคิดว่า ผมคงจะให้คำสัญญาได้ว่าบทต่อไปนี้ มันจะเป็นบทที่ยอดเยี่ยมเป็นพิเศษเลยครับอย่างน้อยที่สุดมันก็ จะดีเท่ากับที่ผม สามารถเขียนได้ละครับ เราต่างก็รู้ว่ามันดีเพียงใดไม่ใช่หรือครับคุณผู้อ่าน ถ้าหากเรา เพียงแต่ จะอ่านคำชื่นชมที่เขาพิมพ์หลาไว้ บนหน้าปกนั้นน่ะ บทที่2ทีนี้มาพูดกันถึงเหตุการณ์ในร้านบินารี่ พวกเขาอยู่ในร้านบินารี่แล้วบางคนมองไม่เห็นอีกบางคน แต่ละคนต่างหมกมุ่นอยู่กับ เรื่องของตนเอง คนผิวแดงเองสนใจเฉพาะแต่คนผิวแดงคนผิวขาวสนใจเฉพาะแต่คนผิวขาวหรือเฉพาะแต่ผู้หญิงผิวขาวในร้านไม่มีผู้หญิงผิวแดงอยู่เลย พวกสควอล วงเล็บคำที่คนอเมริกันใช้เรียกผู้หญิงอินเดียน ก็ไม่มีอยู่เลยหรือเกิดอะไรขึ้นกับพวกสควอล ในอเมริกาของเรานี้ ไม่มีสควอลหลงเหลืออยู่เลยกันนั้นหรือแต่แล้วอย่างเงียบเชียบ ผ่านประตูซึ่งหล่อนเป็นผู้เปิดเข้ามาสควอคนหนึ่งเข้ามาในร้าน ทั้งเนื้อทั้งตัวของเจ้าหล่อนมีแต่เพียงรองเท้า ม็อกคาซีนอยู่คู่เดียวเท่านั้น บนหลังของหล่อนคือ ปู ปาปูส วงเล็บเด็กอินเดียนคนหนึ่ง มีหมาฮัสกี้ตัวหนึ่งเดินเคียงข้างหล่อนเข้ามาด้วยอย่ามอง นายมือกลองตะโกนบอกพวกผู้หญิงที่อยู่ที่เคาน์เตอร์ ไปไปให้พ้นเจ้าของร้านบินารี่ตะโกนกุ๊กลิโกจับหล่อนเบี่ยงออกไปข้างนอก พวกเขาได้ยินเสียงหล่อนดิ้นฟาดแขนขาอยู่ในหิมะเบื้องนอกหมาฮัสกี้ของหล่อนเห่าเป็นการใหญ่ให้ตายเถอะ นั่นจะนำไปสู่เหตุการณ์เช่นไรนะสคิปโอนิลเอาผ้าเช็ดหน้าซับหน้าผาก อินเดียนทั้งสองมองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกโยกิจอห์นสันนั่งตัวแข็ง พวกบริกรหญิงต่างปิดหน้าของตัวเอง ด้วยผ้าเช็ดหน้าหรืออะไรก็ตามที่ถนัดมือ มิสซิสคริปนั้น เอาอเมริกัน เมอร์คิวรีปิดตาตนเองสคิปโอนิลตัวสั่นได้รู้สึกราวกับจะเป็นลมบางสิ่งบางอย่างสั่นละลัวอยู่ในจิตใจของเขาความรู้สึกแบบดึกดำบรรพ์อันรางเลือน ในขณะที่สคอตคนนั้น ก้าวเข้ามาในร้าน สงสัยจังว่าแม่สคอตคนนี้มาจากไหน นายมือกองถาม จากเผ่าของข้าเองแหละอินเดียนตัวเล็กพูดให้ตายเถอะทำไมนายถึงไม่ หาผ้าผ่อนให้หล่อนบ้างวะสคิปโอนิลถามด้วยน้ำเสียง อันด้านทื่อ ถ้อยคำของเขามีกังวานแห่งความตื่นตระหนก มันไม่ชอบใส่เสื้อผ้าอินเดียนตัวเล็กอธิบาย มันเป็นอินเดียนป่าโยกิจอห์นสันไม่ได้ฟังที่ เขาพูดกันเลย บางสิ่งบางอย่าง แตกร้าวอยู่ในจิตใจของเขา บางสิ่งบางอย่างได้ลั่นเปรี้ย ขึ้นเมื่อเขาเห็นสคอตผู้นั้นเดินเข้ามาความรู้สึกอย่างใหม่ได้บังเกิดขึ้นความรู้สึกที่เขาคิดว่าเขาได้สูญเสียมันไปแล้วตลอดกาล สูญเสียไปชั่วนิรันดร์สาบสูญ จากไปเป็นการถาวร ทีนี้เขารู้แล้ว ว่ามันผิดทั้งเพทีนี้เขาปกติดีแล้วด้วยโอกาสอันหาได้ยากยิ่งนี้เองที่เขาได้ค้นพบมัน เขาจะคิดอะไรของเขาบ้างนะถ้าหากว่าแม่สคอตนางนั้นไม่เข้ามาในร้าน เขาเคยมีความคิดอันมืดดำหลากหลาย เขาไม่อยู่บนริมขอบของการฆ่าตัวตายแล้วเสียด้วยซ้ำทำลายตัวเอง ฆ่าตัวตายแต่ในร้านบินารี่แห่งนี้เท่าที่เขาเคยคิดมานะผิดทั้งเพ ทีนี้เขารู้แล้ว เขาจะใช้ชีวิตสุขๆดิบๆต่อไปอีกนานเพียงใดนะถ้าหากคืนนี้เขาไม่มาที่นี่ ฆ่าตัวตาย ทีนี้ขอให้ฤดูใบไม้ผลิมาเสียทีเถอะ ขอให้มันมาเถอะ มันช่างมาช้าไม่ทันใจเอาเสียจริงๆ ขอให้ ฤดูใบไม้ผลิจงมา เขาพร้อมแล้วสำหรับมัน ฟังนะ เขาพูดกับอินเดียนทั้งสอง ฉันอยากจะเล่าให้นายสองคนฟังถึงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับฉันในปารีส อินเดียนทั้งสองชะโงก มาเบื้องหน้าหัวหน้าผิวขาวอารมณ์ดีแล้วอินเดียนตัวใหญ่ตั้งข้อสังเกต ฉันกำลังคิดถึงสิ่งที่ สดสวยที่เกิดขึ้นกับฉันในปารีสโยคิตั้งท่าเล่าเรื่องนายอินเดียนสองหน่อนี้รู้จักปารีสหรือเปล่า ดี แต่แล้วมันก็กลับกลายเป็นสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดเท่าที่ฉันเคยประสบ อินเดียนทั้งสองบ่นอะไร กันงึมงำพวกเขาก็รู้จักปารีสของพวกเขาเหมือนกัน มันเป็นวันแรก ของการลา พักของฉัน ฉันกำลังเดินอยู่บน บูเลวาร์ด เมเซอร์เบต รถยนต์คันหนึ่งแล่นผ่านฉันไป และสาวสวย คนหนึ่งโผล่หน้าออกมา หล่อนเรียกฉัน และเข้ามา หล่อนเรียกฉันและฉันก็เข้าไปหาหล่อน พาฉันไปยังบ้านหลังหนึ่งน่าจะเรียกว่าคฤหาสน์มากกว่า อยู่ในเขตชานเมืองของปารีสไกลมากทีเดียวหลังจากฉันและหล่อนทำอะไรอะไรที่ผู้ชายและผู้หญิงจะพึงทำด้วยกัน แล้วฉันก็ถูกนำตัวออกมาจากบ้านหลังนั้นแต่ออกมาอีกทางประตูหนึ่งซึ่งไม่ใช่ประตู ที่ฉันเข้าไปหรอก แม่สาวสวยผู้นั้นบอกฉันว่าหล่อนคงจะไม่สามารถ พบกับฉันได้อีก ฉันพยายามที่จะ จำเลขที่บ้านของคฤหาสน์หลังนั้น แต่มันเป็นคฤหาสน์หลังหนึ่งในจำนวนหลายหลังที่อยู่กันเป็นกลุ่มและรูปทรงหน้าตาเหมือนกันหมด นับจากวันนั้นเป็นต้นมาจนตลอดช่วงแห่งการลาพักของฉัน ฉันก็พยายามสืบเสาะตามหาสาวสวยผู้นั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งในโรงละคร ฉันคิดว่าใช่หล่อนแน่แต่ก็กลับไม่ใช่เสียนี่และอีกครั้งหนึ่งฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเพียงแวบเดียวในแท็กซี่คันหนึ่งที่กำลังวิ่งผ่านไป และฉันมั่นใจว่าใช่หล่อนแน่เลยและฉันก็เรียกแท็กซี่อีกคันหนึ่งบอกให้ขับตามไปแต่ปรากฏว่าตามไม่ทันฉันรู้สึกสิ้นหวังในที่สุด ในวันก่อนครบ กำหนดลาพักของฉันนั่นเองฉันออกไปกับไกด์จอมซอกแซกคนหนึ่งที่คุยว่ารู้จักอะไรดีๆเด็ดๆทั่วปารีส ไปกันหลายที่หลายทางแล้วก็ไม่มีวี่แววเลย หมดเท่านี้แล้วหรือ ฉันถามไกด์ มีอยู่อีกที่หนึ่งที่มันสุดยอดสุดเด็ดจริงๆแต่ค่าผ่านประตูมันแพงแสบกระดองนายไกด์พูด เราไป ที่ที่นายไกด์ว่านั่นแหละเจรจาต่อรองค่าดู มันเป็นคฤหาสน์เก่าแก่หลังหนึ่งเราต้องแอบมองผ่านรอยแตกของผนังเข้าไปเพื่อที่จะ ดูรายการทีเด็ดที่ว่านี้ ตลอดแนวผนังน่ะมีใครต่อใครเยอะแยะเลยที่ประจำรอยของใครของมัน ทั้งหมดเป็นทหาร ในเครื่องแบบ ของชาติพันธมิตรทุกชาติเลย และก็ยังมีชาวอเมริกาใต้ในชุดราตรีด้วย ฉันมองผ่านรอยแตกแยก ของผนังตรงที่เป็นส่วนของฉันที่แรกไม่มีอะไรเลยและแล้วฉันก็เห็นสาวสวยคนหนึ่งก้าวเข้ามาในห้องพร้อมกับนายทหารอังกฤษคนหนึ่งซึ่งเป็นนายทหารหนุ่ม เจ้าหล่อนถอดเสื้อโค้ทขนเฟอร์ และหมวกของหล่อนออก และโยนในเก้าอี้ตัวหนึ่ง เจ้านายทหารหนุ่มก็ปลดเข็มขัดแบบแซมบาวของตนออก ผู้หญิง สาวสวยคนนั้นก็คือแม่คนที่ฉันตามหาอยู่นั่นเองฉันจำหล่อนได้คนเดียวกับที่ทำให้เกิดสิ่งสวยงามขึ้นกับฉันนั่นเองโยกิจอห์นสัน มองดูจานถั่วที่ว่างเปล่านับจากนั้นเป็นต้นมาเขาพูด ความรู้สึกต้องการผู้หญิงของฉันมันก็แห้งเหือดไป ฉันทนทุกข์ทรมานมากเกินกว่าจะบอกได้ เอาเป็นว่าทุกข์ทรมานมากก็แล้วกัน ไอ้หนูเอ๋ย ทุกข์ทรมานเหลือแสนฉันโทษสงคราม ฉันโทษฝรั่งเศส ฉันโทษความเสื่อมทรามของศีลธรรม ฉันประณามคนรุ่นหนุ่มสาวฉันประณามเรื่องนั้น ฉันประณามเรื่องนี้แต่ตอนนี้ฉันหายดีแล้ว เอานี่$5สำหรับพวกนายไอ้หนู ดวงตาของเขาเป็นประกายแวววาวสั่งอะไรมากินอีกสิหรือจะไปไหนกันต่อก็ได้ นี่เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิต เขาลุกขึ้นจากสตูหน้าเคาน์เตอร์และยืน จับมือกับอินเดียนคนหนึ่งอย่างหนักแน่น วางมือลงบนไหล่ของอินเดียนอีกคนหนึ่ง ในอีกราว1 นาที เปิดประตูร้านบินารี่แล้วก้าวเดินออกไปสู่ราตรีกาล อินเดียนทั้งสองมองดูกันและกันหัวหน้าผิวขาวใจดีมากหลาย อินเดียนตัวใหญ่ตั้งข้อสังเกต เอ็งว่าเขาเคยไปสงครามไหม อินเดียนตัวเล็กถาม ข้าเองก็สงสัย อินเดียนตัวใหญ่พูด หัวหน้าผิวขาวบอกว่าเขาจะซื้อแขนเทียมให้ข้าใหม่ อินเดียนตัวเล็กงึมงำ บางทีเอ็งอาจได้มากกว่านั้นอีก อินเดียนตัวใหญ่พูด ข้าเองก็สงสัยอยู่เหมือนกัน อินเดียนตัวเล็กพูด แล้วทั้งคู่ก็กินต่อไป ที่อีกปลายหนึ่งของเคาน์เตอร์ของร้านบินารีนั้น ชีวิตสมรสของคนคู่หนึ่งกำลังถึงกาลอวสาน สคิปโอนิลและเมียของเขา นั่งอยู่เคียงข้างกัน ตอนนี้ มีมิสซิสสคิป รู้แล้ว หล่อนไม่สามารถที่จะฉุดรั้งเขาไว้ได้ หล่อนได้พยายามแล้วและล้มเหลว หล่อนพ่ายแพ้แล้ว หล่อนรู้แล้วว่ามันเป็นเกมที่พ่ายแพ้ และตอนนี้หล่อนไม่ทำการยื้อยุดฉุดดึงเขาไว้อีกแล้ว แมนดี้เริ่มพูดคุยอีกแล้ว พูดคุย พูดคุย พูดเคย เรื่องเจ้ยแจ้วเสมอ สายธารหลากไหลไม่มีที่สิ้นสุดของการซุบซิบนินทาทางวรรณกรรมที่ทำให้ชีวิตสมรสของหล่อน ไดอาน่า ถึงกาลอวสาน หล่อนไม่อาจฉุดดึงเขาไว้ได้ เขากำลังจะจากไป จากไป จากไปจากหล่อนไดอาน่านั่งอยู่ที่นั่น ในความระทม สคิปฟังแมนดี้คุย แมนดี้พูดคุย พูดคุย พูดคุย นายมือกลองตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทของสคิปไปแล้ว นายมือกลอง กำลังนั่งอ่านดีทรอยต์นิว หล่อนไม่อาจฉุดรั้งเขาไว้ได้ หล่อนไม่อาจฉุดรั้งเขาไว้ได้เสียแล้ว อินเดียนตัวเล็กลุก ออกจากสตูของเขาที่เคาน์เตอร์ในร้านบินารี และเดินไปยังหน้าต่าง กระจกหน้าต่างทางด้านนอกมีไอน้ำ แข็งเกาะจนเป็นฝ้า อินเดียนตัวเล็กหายใจ รดกรอบหน้าต่างแล้วเอาแขนเสื้อ แมกกินอ ของเขาเช็ดมันออก และมองออกไปข้างนอก ทันใดนั้นเขาก็หันหลังให้หน้าต่าง และ ถลันออกไปสู่ราตรีกาล อินเดียนตัวใหญ่มองดู กินอาหารในจานของตนจนหมดด้วยท่าทางเกียจคร้าน จิ้มไม้จิ้มฟัน มาอันหนึ่ง เสียบเข้าที่ซอกฟัน และจากนั้นเขาก็เดินตามเพื่อนของเขาไปในยามราตรีกาล